พามายิงปลาครับวันนี้ รอชมครับ มันสิหมานบอ เกือบขามพี่น้องใส่หลัง เข้าหลังครับ <laughs> มันหมานมันหมาน เบิ่งต่อไปครับ <laughs> บ่แม่นปลาแต่เป็นกบครับ เอาได้หยังก็เอาเบิดแล้วครับ มันหมานพี่น้อง มีหอดเต่าพี่น้อง เต่า เห็นบ่ครับ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ เต่าตัวนี้เติบอยู่ครับ นกเป็ดก็มีนะครับผม เลี้ยงลูกครับนกเป็ดเลี้ยงลูก ครับเห็นบ่ครับนกเป็ดเลี้ยงลูกครับ ใช่แล้วไปแล้วครับไปแล้ว พาลูกไปเป็นขบวนแล้วครับ บ่บ่แม่นเป้าหมายครับ บ่แม่นเป้าหมายผม ผมมายิงปลา นกเลี้ยงลูกครับบ่เหยียดเขาดอก นั่นครับเห็นบ่ครับ ซูมให้เบิ่งครับนี่